สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรนดอมคำทำนาย ทำไมอยู่ๆเขาถึงได้เงียบไป อ่านไลน์ก็ไม่ตอบ ส่งข้อความอ่านแต่ก็ไม่ตอบนะคะ ทำไมอยู่ๆเขาถึงเงียบหายไป ไม่มีการตอบข้อความ แรนดอมไม่เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะคำทำนายอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เป็นคลิปที่ทำมานะคะ เพื่อให้ความบันเทิงนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะ อันไหนดีก็รับไว้ อันไหนไม่ดีเราก็ ถือว่าปล่อยผ่านนะคะ อ่า แรนดอมคำทำนาย ทำไมอยู่ๆเขาถึงเงียบไปนะคะ อ่านข้อความที่ส่งไปแล้วก็ไม่ตอบนะคะ ทำไมอยู่ๆก็ถึงเงียบหายนะ อ่า สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ ถ้าคุณมีประเด็นตรงกับเรื่องนี้อยู่นะ ว่าทำไมอยู่ๆเขาถึงได้เงียบหาย อ่านข้อความแล้วก็ไม่ตอบ สาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันให้ไพ่บอก ได้ไพ่สองเหรียญ ได้ไพ่แปดถ้วย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในอดีตที่ผ่านมานะคะ หรือการเริ่มต้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ ตลอดเวลาก็คือเป็นไปด้วยดีนะ มีการพูดคุย มีการทักทายกันนะคะ มีการพบเจอกันนะ เป็นความสัมพันธ์ที่นะคะ ดูเหมือนจะไปได้สวยเลยแหละในช่วงแรกนะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะ อันนี้คือเขามีการหันหลังให้นะคะ มีการห่างออกไปเนาะค่ะ ก็คือทิ้งให้คุณสับสนนะคะ ที่ผ่านมาความสัมพันธ์เป็นไปด้วยเป็นเป็นไปด้วยดีเลยแหละเนาะ มีการพูดคุยกันนะคะ มีการคบหากันค่ะ มีความชัดเจนซึ่งกันและกัน และดูแล้วเขาก็มีความสม่ำเสมอนะคะ ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะ ค่ะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกคุณกับเขาก็คือมีความรู้สึกที่ดีๆให้กันนะค่ะ เป็นการคบกันด้วยดีตลอดมานะ แต่พออยู่ๆพอมาถึงวันหนึ่งเนี่ย เขากลับหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขากลับเดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้ ทิ้งให้คุณเขาเรียกว่าคาดเดาไปต่างๆนานาหรือคิดไปต่างๆนานานะว่าเอ๊ะเราทำผิดอะไรนะทำไมอยู่ๆก็ถึงได้เงียบหายทำไมเขาอ่านข้อความเราแล้วเขาก็ไม่ตอบนะคะปกติเคยส่งข้อความมาหาเรามาทักทายเรานะแต่อยู่ๆก็คือเงียบไปเลยขณะเราส่งข้อความไปแล้วเขาก็อ่านแต่เขาก็นิ่งนะคนที่จะถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาแล้วเขาคิดอะไรอยู่นะ เกิดอะไรขึ้นกับเขาในเวลานี้ทำไมเขาอ่านข้อความคุณแล้วเขาไม่ตอบนะ Tower ณตอนนี้นะคะ ดูเหมือนเขามีปัญหาอะไรที่หนักอยู่นะมีภาระอะไรที่เขาต้องแบกรับอยู่มีภาระที่เขาต้องรับผิดชอบนะคะเขาไปโฟกัสในเรื่องของเขานะไปโฟกัสในในภาระหน้าที่ของเขาอยู่นะคะก็เลยทำให้เขาไม่ได้มาโฟกัสในเรื่องราวระหว่างคุณและเขานะตอนนี้เขามีภาระนะคะเขาเรียกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นปัญหาที่ค่อนข้างหนักสำหรับเขานะคะในบางคู่บางกรณีนะค่ะแล้วก็มีบางคนนะคะเขาจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์การโยกย้ายนะคะ โยกย้ายตัวเขาเองนะอาจจะไปทำงานที่ไกลเปลี่ยนงานที่ไกลนะคะชีวิตเขามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัวด้วยเช่นกันนะก็เลยทำให้เขาจะต้องไปโฟกัสกับชีวิตตัวชีวิตตัวเขาเองก่อนนะเขาก็เลยยังไม่ได้ ให้เวลากับคุณหรือยังไม่ได้โฟกัสมาที่คุณอะไรที่เคยราบรื่นอะไรที่เคยมีความสุขระหว่างคุณกับเขาณตอนนี้นะดูเหมือนเขาจะวางไว้ก่อนนะคะเขาไปโฟกัสในเรื่องของเขาอยู่ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างหนักสำหรับเขานะคะ แล้วหลังจากนี้ความสัมพันธ์คุณกับเขาจะเป็นเช่นไรต่อไป ความสัมพันธ์คุณกับเขานะคะนับจากนี้ไป นะคะจะเป็นยังไงต่อไป มีความเหน็ดเหนื่อยมีความเหนื่อยล้าในความสัมพันธ์นะคะ อืมเขาเป็นคนที่ดูดีเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์นะ ตอนนี้อุปสรรคของคุณกับเขานะคะอย่างที่บอกว่าเขาไปโฟกัสในเรื่องของภาระหน้าที่ในเรื่องของการงานเขาอยู่เนาะแล้วบางคู่บางกรณีก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะอย่างที่บอกว่าบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของคนของคุณนะบางคู่นะคะเขาจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานมีการย้ายงานมีการเปลี่ยนงานนะค่ะซึ่งการเปลี่ยนงานการย้ายงานของเขาเนี่ย ลักษณะการทำงานมันไม่ได้เหมือนเดิมนะคะงานที่เหนื่อยงานที่หนักค่ะก็เลยอาจจะทำให้เขายังไม่สามารถที่จะติดต่อคุณนะคะหรือยังไม่ยังไม่พร้อมที่จะติดต่อกลับมาหาคุณนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเข้าใจเขานิดนึงนะ แต่ถามว่าเขามีความรู้สึกนะคะ มีความรู้สึกยังมีความเป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่ไหม เขาก็ยังมีอยู่นะ แต่อาจจะยังไม่มากเท่ากับสิ่งที่เขาจะต้องทำณตอนนี้หรือหน้าที่ของเขาที่เขาจะต้องทำณตอนนี้นะ เขาไปให้ความสัมพันธ์ไปให้น้ำหนักกับตรงนั้นมากกว่าที่จะมาโฟกัสเรื่องเราค่ะ แล้วก็นะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขาในตอนนี้ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาค่อนข้างเยอะมากค่ะ จึงทำให้เขาไม่สามารถติดต่อคุณกลับมาได้ หรือยังไม่สามารถมาอธิบายเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับเขาให้คุณเข้าใจได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะถามไพ่ว่า แล้วนะคะ เขาจะกลับมาหาคุณไหม ถ้าเขาเคลียร์งาน เคลียร์ธุระ เคลียร์ปัญหาของเขาเสร็จ เขาจะกลับมาหาคุณไหม ภายในหนึ่งเดือนนี้แล้วกันนะ ภายในหนึ่งเดือนนี้คนของคุณเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณไหม ภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะ เขาจะติดต่อกลับมานะคะ เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณนะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะสำหรับผู้ที่มี เอ่อมีปัญหากันอยู่ตอนนี้นะ เดี๋ยวเขาจะมีการติดต่อกลับมานะ เขายังคงรักคุณอยู่นะคะ คุณยังอยู่ในใจเขาเสมอค่ะ เดี๋ยวเขาเคลียร์เรื่องงานเคลียร์เรื่องปัญหาอะไรต่างๆของเขาเสร็จจบสิ้นแล้วเนี่ย เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณนะ เพราะเขายังมีความรักนะ มีความรัก มีความห่วงใย มีความปรารถนาที่จะไปต่อกับคุณในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เขานิ่งเงียบไปนะ ไม่ได้ติดต่อกลับมาหรือ อ่านข้อความแล้วไม่ตอบ อ่านไลน์แล้วไม่ตอบ ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้นะปัญหาของเขาเรื่องราวต่างๆที่เขาเจอนะค่อนข้างหนักสำหรับเขาเลย ซึ่งเขายังไม่อย่างที่บอกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะอธิบายหรือยังไม่พร้อมที่จะบอกคุณ แต่เมื่อเรื่องราวหรือปัญหาของเขาถ้าเขาเคลียร์จบเคลียร์เคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีการมาง้อคุณนะคะ แล้วความสัมพันธ์คุณกับเขาก็จะได้ไปต่อนะบทสรุปความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ภายในหนึ่งเดือนนี้นะ บทสรุปความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาภายในหนึ่งเดือนนี้ Wheel of Fortune Empress นะคะ Empress The Fool Lovers สี่ไม้ อ่าก็อย่างที่บอกนะคะว่าภายในนะคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาภายในหนึ่งเดือนนี้เขาติดต่อกลับมาหาคุณแน่นอนนะ แล้วก็บทสรุปความสัมพันธ์เนี่ยค่ะเขากลับมาครั้งนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะไปต่อกันยาวๆเลยนะ จะไปต่อกันแบบเขาเรียกว่ากลับมาพูดคุยกัน กลับมาเคลียร์กัน กลับมาปรับความเข้าใจกัน แล้วคุณกับเขาก็จะกลับมารักกันดังเดิมนะ แล้วกลับมาครั้งนี้เขาก็จะมีการวางแผนอนาคตร่วมกันระหว่างคุณกับเขานะคะ จะมีการพูดถึงอนาคตร่วมกันนะคะ วางแผนร่วมกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครที่มาดูคลิปนี้แล้วคุณมีประเด็นตรงนี้กันอยู่นะคะ หรือหรือ Random นี้นะคะ ตรงกับปัญหาของคุณที่เจออยู่ในตอนนี้ก็ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณแน่นอนภายในหนึ่งเดือนนี้ แล้วบทสรุปความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะได้ไปต่อนะคะ จะได้ไปต่อแล้วนะคะ เขาก็จะมีการพูดถึง แผนในเรื่องของอนาคตร่วมกันกับคุณเนาะ บางคู่ก็อาจจะมีการพูดถึงการแต่งงานกันขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นให้เวลาเขานิดนึงให้เขาได้เคลียร์ปัญหานะคะ เคลียร์เรื่องราวต่างๆที่เขาเจออยู่ตอนนี้ หลังจากเคลียร์เสร็จแล้วเนี่ย คุณคือคนแรกที่เขาจะติดต่อกลับมาหา คุณคือคนแรกที่เขาคิดถึงมากนะคะ สุดท้ายแล้วคุณกับเขาก็ยังได้ไปต่อกันนะคะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ ภายในหนึ่งเดือนนี้เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณแน่นอนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอนะ ขอบคุณค่ะ